รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุขใจไปกับธรรมกับผมบอยเจษฎามณีรัตน์นะครับพบกันแบบนี้ครับทางช่อง ETV นะครับรายการเราจะมาร่วมกันพูดคุยศึกษาหลักธรรมฟังกันแบบง่ายๆและสามารถนำไปปฏิบัติได้ใช้ได้จริงนะครับเพื่อเป็นคนดีให้แก่ตนเองสังคมและก็ประเทศชาตินะครับคุณผู้ชมท่านใดที่วันนี้พลาดไปอยากจะรับชมย้อนหลังนะครับสามารถรับชมได้2แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.etvthai.tv นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็ search ไปที่ YouTube Channel นะครับ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมยังคงอยู่ที่วัดภูเขาทองนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันพูดคุยมงคลที่ 8 ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดไปเรื่องของพหูสูตรนั่นคือฟังมากนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเอ๊ะฟังอย่างไรแล้วเราจะมีการไตร่ตรองอย่างไรตัดสินอย่างไรว่าสิ่งนี้ถูกต้องหรือเปล่าแต่พอมาถึงวันนี้ฮะอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องการรอบรู้ในศิลปะหรือว่า10ปัญจะทีนี้จะลงมือทำอย่างไรล่ะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยนะครับเราได้รับเกียรติจากพระอาจารย์มหานภันธ์สันติพัทโทนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรคุณบอยแล้วก็เจริญพรท่านผู้ชมรายการสุขใจไปกับธรรมทาง ETV ทุกท่านครับ
ครับพอเราเปิดมงคลที่8เสร็จปั๊บเขาใช้คำคำนี้ความเป็นผู้มีศิลปะ
เจริญพร
หลายๆคนก็บอกตายแล้วฉันเกิดมายังวาดภาพไม่เป็นเลยพระอาจารย์
เจริญพร
<laughs> มันเกี่ยวกันยังไงบ้างไหมอาจารย์หรือมันเป็นการเล่นคำยังไงบ้างอาจารย์
จริงๆเนี่ยถ้าพูดแบบคนยุคสมัยใหม่เข้าใจง่ายๆก็คือ เรื่องพหูสูตรข้อที่7เป็นเรื่องของศาสตร์
ครับ
ส่วนเรื่องของ10ปัญจะความเป็นผู้มีศิลปะก็เป็นเรื่องของศิลป์นั่นเอง
ต้องมีศาสตร์และศิลป์
ศาสตร์และศิลป์คราวนี้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเร็วๆเลยนะเหมือนกับเมื่อกี้ที่ตัวคุณบอยย้อนเท้าความไปถึงพาหุสัจจัญจะความเป็นพหูสูตรถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยตอนท้ายเนี่ยอาตมาท่องกลอนของท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ขออนุญาตท่องอีกทีเพื่อแสดงความเป็นผู้มีศิลปะ
ครับ ครับ ครับ
ในการนำคำที่อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ร้อยเรียง
ครับครับ
1 ฟังมาอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
2 ทำกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อไม่ได้ 3 ตื่นข่าวเล่ามาอย่าเชื่อไป 4 อย่าไว้ใจแม้แต่ตำรา 5 อย่าเชื่อเพราะเดาเองเล่น 6 กะเกณฑ์คาดคะเนไว้ล่วงหน้า 7 เพราะนึกตึกตรองและตรวจตรา 8 เพราะว่าต้องตามธรรมเนียมตน 9 อย่าเชื่อเพียงเพราะเพื่อควรเชื่อเขา 10 ครูเราแท้ๆมาแต่ต้น ก็จะจักเชื่อได้น้ำใจคนจงเชื่อผลเชื่อเหตุสังเกตเถิด
อืม
การที่รู้ว่าการละมสูตร10 ข้อคืออะไร
ครับ
เช่นรู้ว่าพระเจ้าบอกว่า อย่าเชื่อเพราะฟังตามกันมา
อืม
10 ข้อนั้น
ครับ
รู้จำได้อันนี้คือเป็นพหุสูตร
อืม
แต่การที่อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์มีศิลปะในการนำ เนื้อความทั้งหมดนี้มาเรียบเรียงให้จำง่ายคือถ้าถามว่าใครท่อง
ครับ
การละมสูตรทั้ง10 ข้อเนี่ยอาจจะจำยากเนาะแต่พอมาเป็นกลอนบางท่านก็บอกก็ยังจำยากอยู่ดีแต่ก็จะจำง่ายกว่าการท่องจำเนื้อหาล้วนๆฉะนั้นอันเนี้ยเป็นศิลปะอันหนึ่งที่เห็นคือหลายอย่างเหมือนกับตัวคุณบอยเองเนี่ยแหละก็มีศิลปะในการถามคำถาม
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
มีศิลปะในการสื่อสาร
อืม
ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นศิลปะหมดเลยคือในคัมภีร์มังคลทีปนีเองเนี่ยจะบอกว่า
ครับ
เรื่องของพหุสูตรเนี่ยจะรวมทั้งสิ่งที่พระเจ้าสอน
อืม
หรือองค์ความรู้ต่างๆนอกเหนือพุทธศาสนาไป ยกเว้นสิ่งที่จะไม่พูดว่าเป็น สุตตะก็คือเรื่องของหัตถกรรมโกศลังเขาแปลว่าความผู้ฉลาดในหัตถกรรมถ้าแบบแปลง่ายๆไม่ใช่มานั่งจักสานอย่างเดียวนะแต่มันคือการที่ลงมือทำให้มันเกิด
ครับ ครับอืม
ความสำเร็จได้
ครับ
ฉะนั้นแม้กระทั่งขออนุญาตยกตัวอย่างแบบไวๆเนาะถ้าญาติโยมมองมาด้านนี้เนี่ยจะเห็นย่ามซึ่งมีเรื่องของ Buddhism for SDG Buddhism ก็คือพุทธศาสนา
ฮะ ครับ โอ้น่ารักจัง เลย ฮะ
SDG ย่อมาจาก Sustainable Development Goals แปลว่าเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ครับ
ถามว่าย่ามเนี่ย คืออะไรย่ามคือ <laughs> เขาเรียกอะไรเหมือนกับ ที่พระท่านถือเนาะเหมือนกระเป๋าแต่ท่านถือย่ามคราวนี้เรารู้ว่าพระถือย่ามแต่การที่จะเอาแนวคิดเรื่อง
ครับครับ
circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วเอามาทำให้เป็นย่ามเพื่อที่ว่า
อืม
เวลาพระถือไปไหนปั๊บ
ครับ
หนึ่งคือโยมได้รู้ว่ามีเรื่อง Buddhism for SDGs
อืม
สอง พระสามารถชวนญาติโยมสแกน
อื
QR code ที่อยู่ด้านหลังโยมจะได้รู้ว่าการใช้ย่ามนี้
ม ครับ
ลดผ้าที่จะเป็นขยะเอามาทำเป็นย่ามแบบนี้ลด carbon footprint เท่ากับ 4.11 กิโลกรัม
อืม
ซึ่งเท่ากับขับรถ 34 กิโลเมตร
ครับ
เนี่ยคือศิลปะ
โอ้
ถามว่ามีเรื่อง circular economy ไหมมี
มีฮะ
คนทำมีไหมมีเราก็เลยไปร่วมมือกับมอลู
ครับ อืม
ที่เขามีปรัชญาว่า make circular economy reality ทำให้เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นเรื่องที่เป็นความจริงเพราะเราจะช่วยกันลดโลกร้อนแทนที่จะไป
ครับ
recycle เริ่มจาก upcycle เลย reduce ที่มันจะไปเป็นขยะ
อืม ครับ
ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นฮอนอีกตัวอย่างหนึ่งของศิลปะก็คือ พอเรารู้ว่ามีแนวคิดเรื่องนี้มอลูปทำเรื่องนี้เราก็ชวนตัวคุณธมนวันวิโรจน์ชัยยันน้องแอมเนาะว่าเอ้ยเริ่มต้นด้วยอันนี้เลยได้ไหม
ครับ อืม
เวลาพระรับประเคนน่ะ
อันนี้ภาพประเคน
ผ้ารับประเคนฉะนั้นเวลาที่รับประเคน
ครับ
ถ้าเราใช้เรื่องผ้าที่มันเป็นเศษในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วมาทำเรื่องนี้เท่ากับว่าเราชวนญาติโยมทุกคนที่มาทำบุญโดยเฉพาะสุภาพสตรี
ครับ
รู้เรื่องของ circular economy รู้เรื่อง
อืม
ผ้ารับประเคนลดโลกร้อนโยม
มี QR code
รับมี QR code
<laughs>
สแกนได้ทันทีรับประเคนเสร็จปุ๊บสแกน QR code สิโยม
อ่า
มาช่วยลดโลกร้อนด้วยกันจะได้มีผลให้ลดใจร้อนไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ ครับ อืม
อันนี้คือตัวอย่างของศิลปะ
ครับ
เรามีข้อมูลเรารู้ว่าโลกกำลังลำบากเรารู้ว่าเป้าที่
อืม
13 ของ SDG Sustainable Development Goal คือเรื่องของ Climate Action เราในฐานะพระเราจะทำยังไง
ครับ
เราก็มีศิลปะเอ๊ะพูดอย่างนี้เหมือนขิงตัวเองไหมเนี่ยครับอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่กำลังแชร์ตัวอย่างว่าถ้าเรารู้จักคิด เราจะสามารถเอาสุตตะองค์ความรู้ข้อมูลมาเป็นประโยชน์แบบนี้ได้และจะเห็นว่าพอมีศิลปะแบบนี้ปั๊บ
อืม
มันมี QR code ที่จะขยายสุตตะข้อมูลให้คนอื่นรู้ต่อๆไปและอย่างเงี้ยเนี่ยคือตัวอย่างของ10ปัญจเอตมังคลุตมังก็คือความเป็นผู้มีศิลปะนั้นเนี่ยเป็นมงคลอันสูงสุดถ้าในสมัยพุทธกาลตัวในคัมภีร์มงคลทีปนีเนี่ยก็จะยกตัวอย่างพระอานนท์นะครับว่าพระอานนท์เนี่ยมีศิลปะยังไง
อืมครับ อืม ครับ อืม
ก็ยกตัวอย่างจีวร
ฮะ
คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอยากให้พระเนี่ยเนื่องจากผ้าของพระเนี่ยมันได้มาจากการเอาผ้าที่มันตกอยู่ตามร้านตลาดผ้าที่ห่อศพตามป่าช้าเอามาซักทำความสะอาดเย็บย้อมแล้วก็ทำจีวรเนาะ
อืม
คราวนี้ มันพระเจ้าถามครั้งหนึ่งพระเจ้าถามพระอานนท์เพราะเสด็จ ผ่านอยู่บนหุบเขาก็มองลงไปเห็นคันนาของชาวมคธพระเจ้าก็เลยถามพระอานนท์ว่า ออกแบบจีวรเนี่ยให้เป็นเหมือนคันนานี้ได้ไหมพระอานนท์ก็รับว่าได้พระเจ้าข้าแล้วก็เป็นพระดีไซเนอร์รูปแรกของโลก
อืม ครับ
<laughs> แล้วนี่คือผลของดีไซเนอร์ที่ออกมาเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วก็ออกมาเป็นจีวรที่
อืมครับ
โจรไม่อยากได้เพราะดูแล้วเหมือนผ้าขาดแต่ใน
ครับ คือการเย็บต่อกัน
มันต่อเย็บต่อกัน
เหมือนเหมือนคันนา
ใช่มันเหมือนคันนาแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเขาเรียกอะไร
อ๋อ
ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
ครับ
ฉะนั้น ชีวิตพระเนี่ยไม่ต้องมาลำบากกับการหาชุดเช่นตัวคุณบอยเนี่ยสมมติว่าบันทึกรายการปั๊บเดี๋ยวพอผ่านไปสักตอนสองตอนต้องเปลี่ยนชุด
อืม ครับ เปลี่ยนชุดแล้ว <laughs>
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเอ๊ะทำไมชุดเดิมทุกวันเลยแต่ของพระไม่ต้อง
นะฮะ ครับ อืม
ฉะนั้นอันนี้มันก็คือความมีศิลปะในแบบหนึ่งที่พระอานนท์ท่านแสดงตัวอย่างให้ดูฉะนั้น
ครับ
สำหรับท่านใดก็ตามนะฮอนที่ มองภาพศิลปะเป็นเรื่องของการวาดการสลักอะไรไม่ใช่เลยศิลปะก็คือ
อืมอืม อืม
The art of making it happen
อืม
ศิลปะในการทำให้มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นศิลปะในการบริหารจัดการคน
ครับ
ศิลปะในการ
อืม
บริหารจัดการโครงการ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นศิลปะในความหมายนี้ทั้งหมดเลยเจริญพร
ครับ แล้วแบบนี้เราสามารถที่จะฝึกฝนได้ไหมอาจารย์อย่างเช่นน้องๆเด็กๆจะฝึกฝนยังไงที่จะใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะแบบนี้ครับอาจารย์
จริงๆ ถ้ายกตัวอย่างกลับไปที่ศิลปะของการที่อาตมายกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะว่าการเอาความรู้หรือข้อมูลเรื่องของลดโลกของโลกร้อนเรื่องของ circular economy มาบวกกับว่าพระพุทธศาสนาในฐานะทุนของสังคมจะเอาอะไรที่พระใช้มาเป็นสื่อในการชวนคนลดโลกร้อนเป็นการทำให้บรรลุเป้า
ครับ อืม
13 ของ SDGs Climate Action มันฝึกได้คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันออกมา
ครับ
มันคือการที่ฝึกว่ามองให้เห็นประโยชน์จากในทุกๆสิ่ง
อืม
แล้วเชื่อมโยงสำคัญที่สุดคือการเชื่อมโยงนะครับต่อยอด
อืมครับ
เช่นในมุมของอาตมาก็คิดก่อนว่าในฐานะพระเราจะทำอะไรเป็นประโยชน์กับโลกนี้ได้
ครับ
อะไรคือสิ่งพระเจ้าสอน
อืม
อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้เมื่อ 2,600 กว่าปีที่แล้ว
อืม
แล้วเราสามารถมาเชื่อม โยงกับโลกปัจจุบันได้ ก็พยายามบวกไปบวกไปเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็จะค่อยๆ เป็นอุปนิสัยที่เห็นแล้วเชื่อมโยงทันทีว่าเรื่องนี้จะเอามุมมองของศาสนามาใช้ได้อย่างไร
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นถ้าจะชวนเด็กฝึกก็ลองอาจจะคิดง่ายๆเลยว่าลองให้เขามอง
อืม ครับ
แบบ look at the bright side
อืมครับครับ
ของทุกอย่างได้ยังไง
อืม
ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งของอะไรเนี่ยลองคิดว่าจะทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ยังไง
ครับ
มุมแบบนี้มันก็จะค่อยๆเริ่มมี แต่อันนี้มันอาจจะเป็นศิลปะในความหมายที่เป็นไปด้วยประโยชน์ แต่มันก็จะมีศิลปะอีกหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้มีประโยชน์โดยตรงลักษณะนี้
อืม
แต่มีประโยชน์กับ คุณค่าทางจิตใจนะครับ
อืม
เช่นการร่ายรำ
ครับ
การเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่ง
อืม
สามารถฝึกได้อย่างที่พระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6ท่านบอกว่าอันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก
อืม
อีกชนใดฟังดนตรีไม่เห็นเพราะคนนั้นบทคิดเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์อะไรนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้น
ครับ
ถ้ามุมศิลปะแบบนี้ทุกท่านสามารถมีความสุนทรียะในชีวิตได้
อืม ครับ
อาจจะต้องเริ่มที่การรู้จักมองอย่างที่บอกเมื่อสักครู่
ครับ
ไหนๆก็พูดเรื่อง พระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 โยงกลับคำว่าศิลปะอีกเล็กน้อย
ครับ
แม้กระทั่งเราที่มาคุยกันเนี่ยเรื่องมงคลสูตร
อืม
ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ก็ทรงมีศิลปะในการนำเอาคำสอนเนี่ยมาเรียบเรียงเป็นคำฉัน
อืม
รอบที่แล้วตอนคุยมงคลข้อที่ 7 พาหุสัจจะ อาตมาไม่ได้กล่าวโครงนี้ แต่เนื่องจากเก็บไว้ว่าจะมาเล่า
ครับ
ในวันนี้เพราะว่าจะเป็นศิลปะของการเรียบเรียงถ้อยคำเนาะในมงคลสูตรคำฉันเนี่ย
<chuckles> ครับครับ
รัชกาลที่ 6 ท่านก็จะบอกว่าความได้สดับมากและกำหนดสุวาที
อืม
อันนี้คือพาหุสัจจัญจะเนาะความได้สดับมากและกำหนดสุวาที
ครับ
อีกศิลปศาสตร์มีจะประกอบมนุนการ อีกหนึ่งวินัยอันนรเรียนและเชี่ยวชาญ อีกคำเพราะบรรสารฤติแห่งประชาชน ทั้ง4ประการล้วนจะประสิทธิ์มนุนผล ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี
อืม
อันนี้คือศิลปะในการ ทรงนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่6เป็นมงคลสูตรคำฉันท์ซึ่งก็จะมีทั้งตั้งแต่ข้อพาหุสัจจะสุวาทีความได้สดับมากและกำหนดสุวาทีสุวาทีแปลว่าคำที่คนกล่าวไว้ดีก็คือข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเอง
ครับ ครับ
อีกศิลปศาสตร์มีจะประกอบมนุนการมีศิลปะในการทำให้เกิดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์น่าดีใจด้วย อีกหนึ่งวินัยอันนรเรียนและเชี่ยวชาญข้อถัดไปที่เดี๋ยวเราตอนต่อไปเราจะคุยกันก็คือเรื่องวินัยโยจัสสิกิโต
อ่า
มีศาสตร์และศิลป์ไม่พอต้องมีกระบวนการจัดการมีวินัยที่ดีด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องมีความสามารถในการสื่อสารอีกคำเพราะบรรสารฤติแห่งประชาชนพูดให้คนประทับใจได้สื่อสารให้คนชอบใจได้เพราะเขาจะได้ไปลงมือทำในสิ่งที่ควรทั้ง4ประการล้วนจะประสิทธิ์มนุนผลข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีเป็นมงคลอันสูงสุดอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ของศิลปะอันหนึ่งอาจารย์พร
นี่ อันนี้เป็นคุณสมบัติของที่คนที่มีศิลปะนะครับไปในทางบวกหน่อยแต่สำหรับคนที่บอกโอ้โหตายแล้วฉันเกิดมาเนี่ยคือเป็นคนที่ประพฤติว่าง่ายประพฤติไม่ดีอันนี้เขาเรียกว่าคนที่ไม่มีศิลปะแบบนี้ตอนนี้มันส่งผลยังไงบ้างไหมอาจารย์แล้วเราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงยังไงได้ไหม
อาจารย์พร จ้ะ จริงๆถ้าเกิดเขาไม่รู้จักอันนี้เราพูดถึงไม่มีศิลปะในการประคับประคองชีวิตใช่ไหมนะอาจารย์พร
อ่า ถูกต้องครับ
ก็ถ้ามุมอย่างเงี้ยด้านอันแรกเลยนะมันต้องมีความตระหนักรู้ก่อนต้องมี awareness ต้องรู้ตัวก่อนว่านะตอนนี้เรากำลังทำลายชีวิตตัวเอง
อืม อืมต้องรู้ตัวก่อนเลยที่จุดเริ่มต้นอ่าครับ
กำลัง ต้องรู้ตัวก่อนต้องรู้ตัวก่อนถึงจะปรับปรุงแก้ไขได้คราวนี้ประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดคุณบอยรู้อาตมารู้ว่าคนคนนี้เขาทำอะไรที่มันไม่โอเคอยู่
ครับ อืมอืม
ตัวเรานี่แหละต้องมีศิลปะในการสอน
อืม
คราวนี้ถ้าศิลปะในการสอนเนี่ยพระเจ้าท่านก็ตรัสหลักธรรมไว้เนาะเรียกว่ากัลยาณมิตรธรรม
ครับ
มี7ข้อ ข้อแรกเลยก็บอกต้องปิโยก่อนน่ารัก
อืมน่ารักเข้าสายก่อน
ทำไมน่ารัก ถ้าเกิดเขาไม่รักเราอ่ะเขาจะฟังเราเหรอ
<laughs> ครับฮะ
ไม่ฟังอ่ะฉะนั้นต้องมีก่อนเลย1ปิโยน่ารัก2ครุน่าเคารพ3 ภาวนีโยน่ายกย่อง
อืม อืม
3ข้อนี้จะทำให้คนเขาพร้อมจะฟังเรา
ครับครับ
พอข้อที่4ถึงจะเริ่มเป็นศิลปะในการสอนละเขาเรียกว่าตาจะรู้จักพูด
อืม
รู้จักพูดมันก็คือต้องมีศิลปะเนาะบางคนรู้แหละว่าจะต้องบอกเขาว่าไม่ควรทำแบบนี้แต่เวลาบอกปั๊บ
ครับครับ
เขารู้สึกเหมือนโดนด่า
อ่าอ่าอ่า
แม้ส่วนใหญ่จะตบท้ายว่าเอ้ยนี่หวังดีแล้วนะถึงจะบอกแต่อันเนี้ยไม่ได้ชื่อว่ามีศิลปะในการบอก
อ่าฮะ ครับ
ดังนั้นต้องมีศิลปะในการพูดรู้จักพูดให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราพูดด้วยความหวังดีนะแล้วทำยังไงเขาถึงจะค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ข้อที่5เขาเรียกวจนคโมอดทนต่อการพูดหมายว่าบางครั้งพูดครั้งเดียวต่อให้มีศิลปะขนาดไหนมันไม่ใช่แบบ คำเดียวเปลี่ยนชีวิตขนาดนั้นใช่มันอาจจะต้องพูดต่อเนื่องพูดเรื่อยๆพูดบ่อยๆแล้วในขณะเดียวกันในความหมายของอดทนต่อถ้อยคำหรือการบอกเนี่ยในความหมายหนึ่งมันก็คือความหมายอีกด้านหนึ่งว่าเวลาเราบอกเขาแล้วเขาสวนกลับมา
เห็นผลเลยอ่าครับ อืม
เรื่องอะไรของป้าเรื่องอะไรของลุง
ครับ <chuckles>
ก็ต้องมีความอดทนว่าเอ้ยเราพูดไปอาจจะกระทบใจเขา
อืม ครับ
ก็ทนในการสื่อสารหน่อยอันนี้มี2ความหมายในคำว่าวัจนคโมที่แปลว่าอดทนต่อถ้อยคำหรืออดทนต่อการบอก
อืม
ข้อที่6เนี่ยเขาเรียกว่า คัมภีรัญจกถังกัตตาแปลว่าพูดเรื่องที่เข้าใจยากเรื่องลึกซึ้งเนี่ยให้เข้าใจง่ายได้
อืม ครับ
จะได้เห็นว่าเช่นบางคนไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ
ฮะ
เราจะพูดยังไงเหมือนหลวงพ่อชาท่านตอบว่า ชาตินี้มีไหมชาติหน้ามีไหมแล้วท่านถามกลับง่ายๆพรุ่งนี้มีไหมล่ะ
อืม
ก็เข้าใจเลยหรือบางคนมาถามว่าศูนย์กลางโลกอยู่ตรงไหนท่านก็ เอาไม้เท้าจิ้มตรงเนี่ยตรงนี้แหละศูนย์กลางโลกพอตรงไหนมันก็มันกลมใช่ไหมจิ้มไปตรงไหนมันก็กลางโลกตรงนั้นแหละฉะนั้น
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของศิลปะการทำเรื่อง เข้าใจยากให้เข้าใจง่ายได้ข้อสุดท้ายค่ะโนจัตถายเยนิโยชเยแปลว่าไม่ชักชวนไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะว่าพอมีศิลปะในการแนะคนแล้วเนี่ยถ้าไม่ระวัง
อืม
เห็นแก่ได้มีความโลภ
ครับ
ก็จะมีความสามารถในการจูงใจคนไปทำเรื่องที่ไม่ดี
อืม
อย่างเช่นในสมัยสงครามโลกผู้นำชาติตะวันตกท่านหนึ่งก็ จูงใจคนให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวหรือไม่นานมานี้รอบๆเพื่อนบ้านเราก็มีบางท่านที่ชวน
ครับ
ให้เกิดความเกลียดชังระหว่างเชื้อชาติศาสนาแล้วก็ไปฆ่าคนอื่น
อืม
ฉะนั้นคนที่จะมีศิลปะในการสอนในการแนะในการบอกแล้วเนี่ยกัลยาณมิตรธรรมข้อสำคัญข้อสุดท้ายคือไม่ชักชวนทำเรื่องที่ไม่ควรทำความหมายแฝงที่ตามมาก็คือว่าก็ควรจะชวนทำในเรื่องที่ควรทำด้วย
ครับ อืม
แนะยังไงบอกยังไง ให้คนเนี่ยเขามีความอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาแล้ว ยืนระยะในการทำสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆซึ่งสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของโค้ชเรื่องของ mentor อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือเรื่องของ
ครับ
facilitator ก็ล้วนเป็น ส่วนย่อยส่วนหนึ่งที่ถ้าเกิดได้ประยุกต์ใช้เรื่องกัลยาณมิตรธรรมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวของคนคนนั้นเองและคนที่ไปขอให้คนคนนั้นช่วยด้วยจ้าพอ
อืมครับอันนี้ก็คือคนรอบข้างช่วยได้
ใช่ครับแต่ต้องมีศิลปะ
ต้องมีหลักธรรมอย่างที่พระอาจารย์ได้บอกไป
อย่างที่ว่าใช่ครับ
นะครับและส่วนตัวของบุคคลนั้นเองนะครับอาจารย์นะ
ส่วนตัวของบุคคลนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องมีศิลปะในการรับรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลง
อืม
คือข้อที่ควรจะต้องระวังเลยเนี่ยโดยแม้ส่วนใหญ่ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำไปแล้วก็รู้อยู่ว่า
อืม
ทำสิ่งไม่ดีแล้วพร้อมจะเปลี่ยน
อืม อืม
ในคัมภีร์มิลินทปัญหาเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าตัวพระยามิลินเนี่ยถามว่าคนทำบาปที่รู้ทั้งที่รู้ตัวว่ามันบาปกับคนที่ทำบาปโดยความไม่รู้ว่าอันไหนจะเดือดร้อนกว่ากัน
ครับครับ อืม อืม
อันไหนจะบาปกว่ากัน ถ้าเราคิดไวๆเราก็จะคิดว่า รู้แล้วทำเนี่ยบาปเพราะว่าขืนทำทั้งที่รู้ถูกไหมครับแต่คำตอบที่
อา ครับ
พระนาคเสนให้กับพระยามิลินเนี่ยคือบอกว่าคนที่ทำโดยไม่รู้เนี่ยมีโอกาสบาปหรือเดือดร้อนมากกว่า
อืม
แล้วท่านก็เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพว่ามันเหมือนกับว่าคนที่รู้ว่าอันนี้คือก้อนถ่านที่มันแดงๆมันจำเป็นต้องจับ
ครับ
เวลาจับมันก็จะจับด้วยความระมัดระวัง <laughs> ถ่ายเทความร้อนไปมา
ครับ
ไม่ได้จับไปเต็มๆ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่รู้ว่านี่คือถ่านร้อนๆ
ครับ
เวลาจับนึกสภาพเด็กที่ไม่รู้ว่านี่คือถ่านแดงเนาะ
อืม อืม
ก็จะจับไปเต็มๆเลยและอันนี้โอกาสที่จะโดนลวก
ครับ
เยอะกว่าคนที่จับทั้งที่รู้ว่ามันเป็นถ่านร้อน ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของศิลปะในการทำให้เห็นภาพหรือสื่อสารหรือสอนทำให้เข้าใจง่ายๆเหมือนที่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคัมภีรัญจกถางกตาเนาะทำเรื่องยากให้เข้าใจ
อืม ครับ
ทำเรื่องยากเรื่องลึกซึ้งให้เข้าใจง่ายได้ด้วยคราวนี้กลับมาที่เมื่อกี้บอกว่า คนที่เขาไม่รู้ว่าทำในสิ่งที่มันไม่โอเคหรือไม่ดีอันเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงยากในพุทธศาสนาถือว่ามิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดเนี่ยเป็นข้อที่ แก้ยากมาก
อืม
เพราะโอกาสที่มันจะตกร่องทางความคิดใครมาบอกใครมาเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนก็ไม่บอก
ครับ
ดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยทางด้านของ พุทธเจ้าเนี่ยจะบอกว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยชื่อว่าเป็นตอแห่งวัฏฏะหมายความว่าโอกาสที่จะเวียนว่ายตายเกิดในสิ่งที่
อืม
เป็นอบายเป็นความชั่วเป็นความไม่ดีเนี่ยมีสูงเพราะว่ามองไม่เห็นว่า
ครับ
มันไม่ดีตรงไหน
อืม
เหมือนกับที่ญาติโยมน่าจะเคยได้ยินเรื่องของ สองท่านที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วปรากฏว่าคนหนึ่งไปเกิดเป็นเทวดาคนหนึ่งไปเกิดเป็นหนอนในหลุมคูดหลุมคูดก็คือหลุมอุจจาระเนาะสมัยก่อน ไอ้เทวดาก็จะไปชวน <laughs> ให้ตัวหนอนเนี่ย ทำอะไรดีๆแล้วจะได้เปลี่ยนมาเป็นเทวดา
ครับ
แต่หนอนแบบงงมากทำไมอ่ะเป็นเทวดาดียังไงอ๋อก็ไม่ต้องอะไรยังไงเดี๋ยวทำอะไรอยากได้อะไรก็เนรมิตเอาอยากกินอะไรก็เนรมิตเอาอ๋อ เทวดายังต้องเนรมิตเรานี่ไม่ต้องเนรมิตอะไรเลยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยอาหารเราทั้งนั้น ก็กลายเป็นว่ามองไม่เห็นว่าไอ้การเป็นหนอนในหลุมคูดเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน
ครับ อืม
ฉันเหมือนกันฮอนคนบางคนที่มีความเห็นผิดเขาก็จะไม่รู้ตัวหรอกแล้วก็
อืม
จะบอกว่าให้มีศิลปะในการรู้ยังไง เชื่อว่าโอกาสที่เขาจะฟังหรือจะเห็นเนี่ยมันมีน้อยแต่ถ้าเกิดคุณบอยหรือท่านผู้ชมทางบ้านมีความรู้สึกว่า
ครับ
คนใกล้ตัวเป็นแบบนั้นก็ต้องมีศิลปะในการช่วยเขาให้ได้คิดให้ได้สะกิดเตือนใจคนเราเนี่ยถ้าได้กัลยาณมิตรจะมีโอกาส
อืม อืม
พระเจ้าเนี่ยตรัสว่าในส่วนของ เขาเรียกอะไรเหมือนกับเป็นรุ่งอรุณของชีวิตที่ถูกต้องดีงามการศึกษาที่แท้เนี่ยจะเกิดได้เพราะ2ปัจจัยปัจจัยภายนอกอันแรกเรียกกัลยาณมิตร
ครับ
บางทีเราไม่เคยรู้เลยว่าจะต้องทำยังไงไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ดำรงชีวิตอยู่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคแต่เมื่อมีคนมาบอกมาชี้แล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่คิดได้เหมือนกับนึกสภาพว่าบางคนอยู่ในห้องมืดๆมาตลอดเลยไม่รู้ว่าจะทำให้ห้องมันสว่างได้ยังไงถ้ามีกัลยาณมิตรมาใช้นิ้วชี้นิ้วเดียว
อืม ครับ
แตะไปที่สวิตช์ไฟไฟมันสว่างเขาก็จะมองเห็นว่าในห้องนั้นมีอะไรยังไงบ้างและเขารู้แล้วว่าเขาจะเปิดสวิตช์ไฟในห้องนี้ได้ยังไง
อืม
นี่คือคนที่เป็นกัลยาณมิตร อย่าประมาทคำว่าอย่าประมาทเพราะว่าถ้าท่านคิดว่าช่วยใครได้ลองสื่อสารลองช่วยเหลือบางทีเสียงเบาๆที่ท่านบอกคนหรือเสียงตะโกนขึ้นมานิดนึงบอกว่าระวังรถ
อืม ครับ
อาจจะทำให้คนคนหนึ่งรอดพ้นจากการถูกรถชนตายก็ได้
อืม
นิ้วเดียวของท่านที่กดที่สวิตช์ไฟอาจจะทำให้ทั้งห้องสว่างไสว
อืม
ชีวิตคนบางคนสว่างไสวก็ได้
ครับ
แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยภายในที่พระเจ้าตรัสไว้ก็คือเรื่องของโยนิโสมนสิการ
อืม
การรู้จักคิด เพราะว่าหลายคนขออภัยก็ไม่ต่างอะไรจากที่ทัพพีที่ไม่รู้รสแกงไม่ต่างอะไรจากไก่ได้พลอยวานอนได้แก้วเขาไม่เห็นคุณค่าเราบอกเราเตือนเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับป้าเกี่ยวอะไรกับลุงยุ่งทำไมชีวิตผมอะไรเงี้ยอยู่ใครอยู่มันไหมอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันฉะนั้นถ้าเกิดใครมีคนแนะนำตักเตือนด้วยความหวังดีแล้วขอให้ใช้โยนิโสมนสิการของตัวเอง
อืม ครับ อืม
ในการฟังใคร่ครวญพิจารณาโยนิโสแปลว่าถึงต้นเขามนสิการแปลว่าทำในใจหรือคิด
ครับ
ฉะนั้นโยนิโสมนสิการก็คือการทำในใจหรือการรู้จักคิดโดยอุบายอันแยบคายลองใส่ใจสิ่งที่เขาสอนเขาแนะแล้วคิดใคร่ครวญ ถ้าเกิดคิดตามโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนำชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นก็จะมีเจริญพร
อืม ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นก็ควรจะต้องเป็นศิลปะของฝั่งผู้พูดแหละหรือผู้บอกนะเป็นหลักเหมือนกับวันนี้สมมติว่าถ้าเกิดเราสื่อสารธรรมะก็จริงแต่นึกภาพว่าถ้าเกิดคุณบอยไม่มีศิลปะในการถาม
อืม ครับ อืม
อาตมาก็ไม่ได้ใช้ศิลปะในการตอบ
ครับ
คนฟังที่จะฟังอยู่จนจบอย่างที่กำลังชมอยู่นะตอนนี้ก็อาจจะน้อยลงก็ได้
ครับครับ
ฉะนั้นไม่ว่าการทำอะไรขอให้ดูว่ามีทั้งศาสตร์
อืม
มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเป็นพาหุสัจจัญจะเป็นพหุสูตรมีข้อมูลมากพอและในขณะเดียวกันก็ขอให้ดูด้วยว่าเรามีสิบปะสิบปัญจะหรือมีศิลปะในการเอาข้อมูลความรู้นั้นไปทำให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราหรือไม่เพราะสุดท้ายแล้ว
ครับ
ถ้าเรามีความรู้และเรารู้จักมีศิลปะในการประยุกต์ใช้ทำให้เกิดขึ้นรับรองว่าไม่เฉพาะเราแต่เราที่ได้ประโยชน์เหมือนกับที่ให้คุณบอยและญาติโยมดูตอนต้นรายการว่าย่ามใบนี้
อืม ครับ
ไปไกลถึงโมร็อกโกไปไกลถึงลิสบอนไปหลายๆประเทศเพื่อให้คนได้เห็นและได้เกิดแรงบันดาลใจว่าศาสนาที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างพุทธศาสนาก็สามารถมาบวกกับภาคธุรกิจที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่าง
อืม
More Loop แล้วมาทำเป็น More Loop More Life for Environment ก็คือถวายเนื้อนาบุญเกื้อกูลสิ่งแวดล้อมอะไรเป็นต้นได้อย่างที่เห็นนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ไม่สำเร็จประโยชน์เฉพาะในวัด
อืม ครับ
ในประเทศไทยแต่ไปไกลถึงระดับโลก และก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องช่วยกันทำให้โลกนี้ดีขึ้นตามหลักที่พระเจ้าสอนว่าโลกานุกัมปายะโภชนะหิตายะโภชนะสุขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายเนี่ยต้องจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ปุถุชนเพื่ออนุเคราะห์โลก
อืม
วันนี้เราทำแบบนั้นแล้วโลกได้รับรู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าสอนแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับ บางอย่างในพุทธศาสนาเพื่อเกื้อกูลพัฒนาคน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดได้เพราะความมีศิลปะนี้เอง
ครับ
และอันเนี้ยถึงเรียกว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเจริญพร
ครับคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าวันนี้การสนทนาธรรมที่เราพูดคุยกันไปเนี่ยน่าจะเป็นหลักธรรมง่ายๆนะที่เราสามารถนำกลับไปปฏิบัติได้จริงด้วยการที่เรานั้นมีศิลปะต่อทั้งตัวเองด้วยต่อคนรอบข้างด้วยและที่สำคัญอย่างหนึ่งผมบอกเลยครับว่าการที่เราประพฤติดีทำดีแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดผลดีต่อทั้งตัวเองแล้วก็ประเทศชาติด้วยวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปดูช่วงของปริศนาธรรมกันสักครู่หนึ่งครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของปริศนาธรรมในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นน่าจะเคยได้ยินคำเรียกขานกันว่านกแร้งวัดสะเกษนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะมองให้เป็นหลักธรรมะเราจะมองได้อย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับพระอาจารย์กันนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร คุณบอยก็ช่างไปสรรหาคำถามมาถามเราอาตมาอยากทิ้งให้มันเป็นปริศนาบ้างเหลือเกิน
ครับ
คือจริงๆอ่ะมันเป็นคำโบราณที่บอกกันนะแรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์
อืม
ด้านหนึ่งมันก็เนื่องมาจากในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ที่มีน้ำท่วมใหญ่แล้วก็เกิดขออภัยโรคห่าอหิวาตกโรคคนตายมากสมัยก่อนเนี่ยในเขตพระนครเนี่ยเขาจะไม่เผาศพดังนั้นวัดสะเกตเนี่ยอยู่ในเขตอยู่นอกพระบรมมหาราชวังดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่า
อืม
คนเอาศพมา
ครับ
เผาแล้วคนตายเยอะเผาไม่ทันเมนแตก
อืม
ก็ถ้าภาพใครเคยเห็นภาพเก่าๆนะก็จะเห็นคนต้องมานั่งเขาเรียกอะไรเอาไม้คอยตีคอยไล่นกแร้งที่มันมาเพราะศพ ฉะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละเขาเลยบอกว่าแร้งวัดสะเกต
อืม
คราวนี้ ญาติโยมที่มาเที่ยวเนี่ยตอนทางลงเวลาลงมาตอนก่อนจะถึงวิหารหลวงพ่อโต
ครับ
ก็จะเจอรูปปั้นของนกแร้งเต็มไปหมดเลยจะบอกท่านทั้งหลายว่าอันเนี้ยด้านหนึ่งคือเป็นจุดประสงค์ของทางวัดที่อยากจะเนื่องจากมีคำพูดมานานก็ปั้นให้เห็นภาพ
อืม อืม
ว่านกแร้งที่มารอกัดกินซากศพอะไรเงี้ยและในแง่ของธรรมะเนี่ย ก็คงให้เห็นในแง่เชิงประวัติศาสตร์นะครับว่าเพราะโรคระบาดในยุคหนึ่งซึ่งกลายเป็นฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากไป ก็เหมือนกับโควิด -19 ยุคนี้ที่พอเกิดขึ้นมามัน ก็ทำให้คนล้มหายตายจากไปมากฉะนั้นก็ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทโรคภัยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อันที่สอง โยงธรรมะที่อาจจะไกลหน่อยก็คือจะบอกว่า แร้งเนี่ยมันมองเห็นศพอยู่ไกลมากเลย แต่มีเรื่องเล่าในธรรมบทว่าณจังหวะหนึ่งแม้จะมองเห็นได้ไกล500โยชน์เห็นศพได้ไกลขนาดนี้ นกแร้งเองยังมาติดบ่วงนายพราน
อืม
นายพรานก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร ก็พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นนกแร้งตัวนั้นนก็บอกว่าก็เพราะกำลังแห่งกรรม นกแร้งซึ่งจริงๆปกติมองได้ไกลขนาดนี้ก็ยังสุดท้ายก็มาติดบ่วง ฉะนั้นก็ชวนว่าถ้าเกิดท่านได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็ชวนว่าต่อให้ท่านมีวิชาความรู้ขนาดไหนมีความรู้ความสามารถยังไงก็อย่าประมาทไปทำเรื่องอะไรที่ไม่ดีเพราะบางทีเนี่ยผลแห่งกรรมที่เราทำมันอาจจะส่งผลกลับมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ก็อย่าประมาทเจริญพร
ขอบพระคุณครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสุขใจไปกับธรรมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามรับชมรายการย้อนหลัง สามารถไปชมได้นะครับผ่าน 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv นะครับอีกหนึ่งช่องทางผ่านทาง YouTube Channel นะครับ search ไปที่ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ